ตำรวจพหลโยธินจ่อเอาผิดม็อบแจกคูปองเป็ดพิจารณาเข้าข่ายม.112 เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินเตรียมดำเนินคดีกับผู้ที่นำคูปองเป็ดมาใช้แลกซื้อของกับร้านค้า CIA ในการชุมนุมกลุ่มราษฎรเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ในความผิดมาตรา 9 แห่งพรบเงินตรา พ.ศ. 2501 ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 50,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้พนักงานสอบสวนยังอยู่ระหว่างพิจารณาข้อความที่อยู่บนคูปองว่าเข้าข่ายความผิดมาตรา 112 หรือไม่ ซึ่งภายหลังการรวบรวมพยานหลักฐานหากเข้าข่ายความผิดจะประมวลส่งเรื่องไปยังกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 เสนอกองบัญชาการตำรวจนครบาลพิจารณาสั่งการต่อไป